เด็กผู้ชายนี่มันเป็นสปีชีส์ที่แตกต่างสุดๆเลย มาดูหนุ่มๆลูกเสือกลุ่มนี้กันดีกว่า ด้วยพฤติกรรมธรรมชาติของพวกเขา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต่อสู้กันตลอดเลยล่ะ แต่เนท จิม และดีแลน คงจะจำการเข้าค่ายนี้ไปอีกนานเลย เพราะว่าค่ายของเขามีหัวหน้าลูกเสือคนใหม่ และดูเหมือนว่าเธอจะพิเศษสุดๆเลยล่ะ นี่คือคุณแอนนี่ เธอมีระเบียบ ฉลาด และเข้มงวดสุดๆ แต่ดูเหมือนว่าพวกหนุ่มๆจะยังไม่รู้ ว่าคุณแอนนี่มีนิสัยยังไง พวกเขาคิดว่านี่ต้องเป็นเรื่องผิดพลาดแน่เลย เราทำอะไรไม่ได้หรอกใช่ไหม แต่เข้าใจผิดแล้วละจ้ะ คุณแอนนี่เคยไปท่องเที่ยวทั่วเมซอลโดยลำพัง แล้วเธอก็เป็นสาวที่ได้รับคะแนนเนตรนารีสูงที่สุดในประเทศ เธอเป็นเพื่อนกับธรรมชาติทั้งหลาย และความอยู่รอดก็คือชื่อกลางของเธอ พวกหนุ่มๆควรจะดีใจที่ได้หัวหน้าลูกเสือคนใหม่อย่างเธอนะ และพวกเขาควรจะจริงจังกับการสอนของเธอด้วย สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นลูกเสือก็คือการเอาตัวรอด ขั้นแรกต้องรู้จักการจุดไฟ แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มๆกำลังต่อสู้เพื่อที่จะทำให้เธอรู้ว่าพวกเขาสนใจกับบทเรียนมากแค่ไหน พวกเขายังฟังเธอสอนไม่จบเลยด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต่อสู้กันตลอดเลยล่ะ ดีแลนลองใช้แว่นตาของเขาจุดไฟ ส่วนจิมลองจุดไฟด้วย ใบหน้าสุดฮอตของเขา แต่มันไม่ work หรอก ตอนนี้ตาเนทแล้วล่ะ นี่เป็นการเข้าค่ายฤดูร้อนครั้งที่ 8 ของเขา เขาก็เลยรู้วิธีจุดไฟเป็นอย่างดี แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รู้ทุกอย่างหรอกนะ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยน่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟไหม้ป่า แอนนี่เลยใช้เชือกไปดึงก้อนเมฆที่ใกล้ที่สุดมา เพื่อทำให้ฝนตกแถวนี้ ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากคุณแอนนี่แล้วล่ะก็ หนุ่มๆคงเจอปัญหาใหญ่กันแล้วล่ะ ดีแลนชอบวิทยาศาสตร์มากเลย เขาชอบตั้งคำถาม และค้นหาคำตอบในหนังสือของเขา แต่บางครั้งการอ่านหนังสือนั้น ก็อาจจะใช้เวลานานมาก แต่ถ้าคำถามคือการต่อสู้กับยุงแล้วล่ะก็ คุณอาจจะไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้น เนทช่างแตกต่างจากดีแลนสุดๆ เขาชอบลงมือปฏิบัติเสมอ และเขาคิดว่าหนังสือเกี่ยวกับยุงอันนี้ คงจะมีประโยชน์มากเลยแหละ ที่จะใช้เป็นอาวุธน่ะ แต่พวกเขาลืมไปว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน ถ้าพวกเขาอยากจะเรียนรู้ พวกเขาน่าจะฟังคุณแอนนี่นะ ประเพณีสุดคลาสสิกของค่ายฤดูร้อนก็คือ การเล่าเรื่องรอบกองไฟไงล่ะ ทุกคนเตรียมเรื่องสุดสยองขวัญมากันหมดเลย บางคนเขาก็กลัวน้องหมี บางคนก็เล่าเรื่องขนลุกเกี่ยวกับงูตัวน้อย แต่สำหรับคนอย่างจิมแล้วก็เขามีพฤติกรรมแปลกไปสักหน่อย จิมคิดว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกก็คือ สิวเม็ดใหญ่บนหน้าของเขาไงล่ะ แค่เขาคิดถึงมันเท่านั้นแหละ ก็ขนลุกไปหมดเลย จิมรักแม่ของเขามากกว่าทุกอย่างเลย แต่เขาก็รักหน้าตาของเขาเหมือนกันนะ งั้นตอนที่เขาไม่ได้อยู่กับแม่ของเขา เขาก็เลยรักตัวเองที่สุดไงล่ะ เขาเดินเข้าไปข้างในป่าโดยที่ไม่คิดเลยว่าอะไรอยู่รอบตัว จริงปะเนี่ย ไม่ได้ยินอะไรเลยหรือไง สุดท้ายคุณแอนนี่ก็มาช่วยเขาไว้ได้ทัน เธอกำลังต่อสู้กับน้องหมีอยู่ ส่วนจิมนั้น ใช่ จิมนี่ไม่เปลี่ยนเลยล่ะ วิชาที่สำคัญสำหรับลูกเสือก็คือการปฐมพยาบาล ดูเหมือนว่าวันนี้หนุ่มๆจะมีโอกาสได้ลองทำกัน เพื่อที่จะได้รับเหรียญการปฐมพยาบาล เนสบอกว่าเขาอยากทำก่อนเอง เขาเคยทำมาก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าเขามาเข้าค่ายบ่อยมากเลยไง ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มได้ดี แต่สุดท้ายเขาก็ทำพลาดสุดๆเลย เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยหรือไง จริงจังปะเนี่ย บางทีจิมอาจจะทำได้ดีกว่า เขาจะเริ่มด้วยการทำ CPR แต่ดูเหมือนมันจะยากไปสำหรับเขาอ่ะ เขาสามารถทำ CPR ได้กับคนที่ฮอตที่สุดเท่านั้นแหละ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาวางรูปของตัวเองไว้บนหน้าของเพื่อนน่ะ ก็เผื่อไว้ก่อนแหละ เผื่อเขาต้องจุ๊บกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างดีแลน แต่จิมใช้เวลานานมากเลยในการชื่นชมตัวเอง โอ้หนุ่มๆ มาดูปรมาจารย์กันดีกว่า นาธานจริงจังกับการจีบคุณแอนนี่สุดๆ เขาไม่เคยเจอผู้หญิงที่แข็งแรงและกล้าหาญแบบนี้มาก่อน เขาเลยทำช่อดอกไม้มาให้เธอ เขาอยากบอกกับเธอว่าเขารู้สึกยังไง แต่สุดท้ายดีแลนก็เจอกับเขา เขาก็ตกหลุมรักกับคุณแอนนี่เหมือนกัน แต่เขารู้ว่าเขาต่อยสู้เนทไม่ได้หรอก เขาเลยต้องการกำจัดคู่แข่งด้วยวิธีสกปรกเล็กน้อย เขากำลังทำกับดักอยู่ และนาธานก็ไม่รอดกับดักนี้ ทั้งหมดเป็นไปตามแผนเลย สุดท้ายนาธานก็เลยต้องห้อยต่องแต่งอยู่แบบเนี้ย ใครจะไปรู้ล่ะว่าเขาต้องห้อยแบบนี้นานแค่ไหน ถ้าคุณแอนนี่ไม่ผ่านมาเห็นน่ะ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสำหรับหนุ่มๆ คุณแอนนี่เลยทำบอร์ด เพื่อแสดงกฎของค่ายนี้ แต่หนุ่มๆเขาไม่แคร์เรื่องกฎอะไรหรอก ไม่มีใครสนใจดูมันเลย เนทเลยเขียนประกาศของเขาลงไปบนบอร์ดแทน แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับประกาศที่เขาเขียนลงไป ตอนที่ดีแลนผ่านมาเห็น เขาไม่ได้อยากจะช่วยหรอกนะ เขาแค่พยายามแก้มันน่ะ แล้วพอเขาไปเท่านั้นแหละ จิมก็เข้ามาแก้อีกเหมือนกัน ตอนนี้คุณแอนนี่กลับมาแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าบนกระดานจะมีข้อความอยู่ด้วยนะ มันบอกว่าจิมรักตัวเองมากเลยล่ะ เป็นแบบนี้ตลอดเลย ดีแลนพร้อมแล้วล่ะ ที่จะบอกความรู้สึกของเขากับคุณแอนนี่ เขาจะให้ดอกไม้ช่อนี้กับเธอ แต่เขาเป็นภูมิแพ้เกสรดอกไม้น่ะ แหม แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วล่ะ เพื่อผู้หญิงที่ฉลาด แข็งแรงและมีเสน่ห์อย่างเธอ แต่ดูเหมือนว่ามีบางคนไม่อยากให้พวกเขาอยู่ด้วยกัน และเขายังมีแค้นที่ต้องชำระ เนต้องการจะให้ดีแลนรู้ว่ามันรู้สึกยังไง แต่ดีแลนไม่หลงกลเขาหรอก เขารู้อยู่แล้วล่ะ เพราะเขาเคยทำกับดักมาก่อน ส่วนนาธานนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมกับดักถึงไม่ได้ผล แล้วเขาก็เลยโดนกับดักของตัวเองเลยล่ะ โทษทีนะไอน์สไตน์ ตอนที่คุณแอนนี่กำลังกินเบอร์รี่ของเธออยู่ พวกหนุ่มๆเขาก็กำลังเรียนผูกเชือกกัน ลูกเสือตัวจริงเขาก็ต้องรู้วิธีการทำเงื่อนใช่ไหมล่ะ เจ้าของสถิติการผูกเงื่อนของโลกใบนี้ก็คือคุณวินเซนต์ เขาผูกเชือกขึ้นมาเป็นบ้านของตัวเองเลยนะ แต่พวกหนุ่มๆไม่ได้เก่งขนาดเขาหรอก แทนที่จิมจะเรียนรู้การผูกเชือกด้วยตัวเอง เขากลับหลอกให้คุณแอนนี่มาทำให้ดู <laughs> ฮ่าเจ้าพวกเด็กน้อย เขาคิดว่าเธอทำไม่ได้หรอก โจทย์ง่ายๆแบบนี้เหรอ เธอทำได้อยู่แล้วล่ะ ตอนที่เธออยู่ในป่า เธอผูกเงื่อนด้วยหญ้าที่อยู่บนพื้น แล้วเอามันไปขายให้เจ้าพวกมด คุณพร้อมจะทำทุกอย่างหรือยัง คุณห้ามเชื่อใครทั้งนั้นแหละ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นหัวหน้าก็อาจจะเจอกับปัญหาได้ ดูเหมือนว่าคุณแอนนี่จะถูกมัดไว้บนต้นไม้ด้วยเถาวัลย์ พวกหนุ่มๆตื่นเต้นกันมากเลย แต่พวกเขาไม่มีไอเดียและไม่รู้จะทำยังไง สิ่งที่พวกเขารู้อย่างเดียวก็คือ พวกเขากำลังตะโกนรอให้ทุกคนช่วย แหม ชัดเลยล่ะ แบบนี้ไม่ผ่านโจทย์นี้แน่ พวกนายไม่สมควรได้รับตราพวกนี้ ถ้าพวกหนุ่มๆอยากได้ตราของพวกเขาคืน พวกเขาต้องทำให้เธอเห็นว่าพวกเขาเหมาะสมที่จะได้มัน ด้วยการตามหาคุณแอนนี่ มันก็ดูเหมือนจะง่ายอะนะ แต่พวกเขาไม่ได้ตามหาเพื่อนๆอยู่นะ พวกเขากำลังตามหาราชินีตัวจริงของป่านี้ ที่พวกหนุ่มๆลูกเสือตัวน้อยเรียกเขาว่าคุณแอนนี่ เธอพรางตัวเก่งมากเลยล่ะ ครั้งหนึ่งเธอเคยปลอมตัวนอกเครื่องแบบไปว่ายน้ำกับปิรันย่า แล้วพวกมันก็ไม่รู้เลย สุดท้ายพวกหนุ่มๆเขาก็มาเจอกัน ถ้าเธอไม่เบื่อกับการรอแบบนี้ พวกเขาก็คงไม่มีทางเจอเธอแน่ เธอสงสารพวกเขา เธอก็เลยเอาตราคืนพวกเขาไป ซัมเมอร์เนี้ยสนุกสุดๆเลยเนาะ แต่ทุกเรื่องมันก็ต้องมีวันจบ คุณแอนนี่ต้องบอกลาหนุ่มๆลูกเสือแล้วล่ะ เพราะว่าพวกเขาต้องกลับบ้าน หรือต้องกลับไปเรียนน่ะ นี่นาธานซ้ำชั้นมา9 ปีแล้วนะ หนุ่มๆไม่อยากที่จะจากเธอเลย และในใจของเธอนั้น ดูเหมือนว่าแอนนี่ก็ไม่อยากจากพวกเขาไปเหมือนกัน วันแรกของการเรียนในโรงเรียนเริ่มแล้ว พวกหนุ่มๆก็ต้องตกใจมากเลยล่ะ ตอนนี้พวกเขาก็ต้องใช้เวลาร่วมกันทั้งปีเลย เพราะว่าคุณครูคนใหม่ของพวกเขาก็คือหัวหน้าลูกเสือ งั้นคราวนี้คงต้องตั้งใจเรียนกันแล้วล่ะ หรือไม่บางทีคราวหน้า การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขาก็อาจจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick